พื้นที่สีเขียว กระท่อม
ว่าเยอะเวลาเนี้ยพี่ว่า ไฟ คนกดยัง
อืม
คนกดแล้วไม่คนกดละทำไฟ ผมว่าเยอะว่ะโอเวอร์อะไรเงี้ย
โอเค
เฮ้ยเชี่ย
ฮัลโหลครับ
โอ้อยู่ไหน
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็ได้พี่ทำงานอยู่
เอาย่ามาอีกแล้ว
เออนะก็เก็บ
พี่ไปนานปะจะได้ไม่พี่ไปนานไหมจะได้รอ
น่าจะนานอยู่ละพี่น่าจะกลับไปอีกทีเกือบประเทศลีน
โอเคโอเค
ได้ครับอันนี้
โอเคครับ
ครับ
หลัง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  ถอยหลัง
เลยเลยไปหน่อยเท่าที่น้อง อะไรผ่านวะ หมายถึงผู้หญิงคนเมื่อกี้เหรอ ถามแค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวเขาก็หลงรักเราเองอะ ถ้าคนจะหลงรักอะ
มีคนเพิ่งเข้าไปเลยอะ เอาไง
อะไรนะ
ปีเตอร์ ต้องบอกปีเตอร์ก่อนพี่ต้องบอกปีเตอร์ก่อน ปีเตอร์ซัดรอซะไอ้เหี้ย มีใครบ้างวะไอ้สัส NTR ป่ะขวาสุดอะ
ดิ พามานี่หน่อยพามานี่หน่อย
ฮัลโหลมาใครสองคนเหรอ
ใช่ครับ
ผู้หญิงไม่เกี่ยวใช่ไหม
ในดงนั้นไม่ใช่เลยเอาเลย
ไม่ตามเขาได้ไหมแวน โอ้ยแวน
เชี่ยกลับไปเอาอีกว่ะ
โอเวอร์เข้าไปแล้ว
เออจะโอเวอร์เข้าไปแล้วไอ้เหี้ยพี่ว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้พวกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอลพี่ว่าไอ้พวกเหี้ยได้ปล้นปะ
โอเวอร์พวกเหี้ยนั่นแดก ไม่พอเหรอ ไม่พอตรงนั้นหรอก
ไม่ เอออาจจะไม่ปล้นตรงนั้นอาจจะแบบว่าเอาไอ้เนี่ยไอ้จุดไฟหน้าเต็มเลยพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ย
แม่
น้องมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ไม่เห็นที่เกิดเหตุ
ถูก ส่งผมส่งผมส่งผม
โอ้ไม่มีกล่อง ยังไม่มีกล่องเนาะ เร็ว มันมีไหมเนี่ย
แทงแม่งดิ
ไอ้เหี้ยปูนก็จบไม่ได้งั้นให้กูทำอะไรวะ
แต่ผมว่าเราต้องโคกับพวก NR เว้ย ว่าช่วงเนี้ยก่อนถึงประมูลอ่ะให้ใส่ชุดแก๊งทุกคนอ่ะ
ก็ถูก
ไม่งั้นเราก็แย่อะถูกปะล่ะแล้วสมมติว่าเจอคนปล้นอ่ะ ต้องมีดักแชทว่ะอันตรงถ้ามันแบบถ้ามันนัดกันแบบไม่ได้อ่ะ ถ้าเราจะไม่เอากันอ่ะไอ้เหี้ย
ใครวะน่ะนั่นใครอ่ะ
เนี่ยปะน้องก๊อฟปะ
นั่นก๊อฟกับใครอ่ะ
น้องก๊อฟขับอ่ะนะ
นั่นก๊อฟขับเหรอ
ใครให้น้องก๊อฟขับอ่ะ
ใครวะใครวะไอ้คนหนึ่งอ่ะ มึงดูหน้าดิ
ไม่รู้ หาอยู่
ดูให้หน่อยนี่ดูให้หน่อย
ไม่เห็นเมื่อกี้มองไม่เห็นนะเมื่อกี้มองไม่เห็น
เฮียน้องก๊อฟขับดีนะเว้ยทำมันเล่นไปสัตว์
พี่บาง พวกคุณตำรวจ
ใครอ่ะ
เฮียมิดเฮียมิด
โอ้ยเอ้ย เอาอะไรที่ไหนต่อน้องเราอ่ะ เฮ้ย
อืม
มีเรื่องอะไรวะ ไอ้เหี้ยปีเตอร์เอาคนศพที่เราแทงต่อไปปล้น
<laughs> มันเลื่อยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาเป็นรั่วเว้ยไอ้เหี้ย ยังไม่ค่อยอยากทำคนงานขาวเท่าไหร่เนาะ
ผมเสนอบางแป๊บ
แต่ช่วงนี้ออกรอบปล้นโคตรบ่อยเลยอะ พี่ไม่อยากทำเลยอะจริงเว้ยน้อง เอาไง งานขาวเอาไง
เฮ้ยเอาหมดอ่ะ
เดี๋ยวนั่นครับ รอบเดียวพอนะน้องรอบเดียวพอนะงานขาวโอเคไหม
อืม
ไม่อยากทำเยอะอยาก เราแค่เอา มึงไปเอาจุดโอเปียมให้หลุดดิ
มัน อย่าเพิ่งหลุดเลยเก็บฟรีไปก่อนเถอะเดี๋ยวผมแบบว่างๆมาเก็บฟรีแล้ว
อืม แล้วจุดโอเปียมหลุดกูบอกให้มันเลย
รั่วเลยอ่ะสรุปเปลี่ยนมารั่วแน่อ่ะ
เจอฉลามเลยอะ สบายดีอันนี้ ปลดล็อกรถก็แดกฟรีดีอันนี้ เฮ้ยผมไม่อยากทำจริงครับจริงผมพูดตรงผมไม่ได้แบบแกล้งเลยอะผมไม่ได้ถ่ายทำแบบนี้ด้วย เฮีย ทำให้ดูไง เผื่อ คิดว่าผมปล้นไม่เป็น แต่ก็ไม่มีใครคิดอยู่แล้วนี่หว่าเนี่ย ขอ ขอน้อง
มับ เธอ be alone รู้อย่างนี้
เอากระเป๋าอะไร
ช่างกระเป๋าเออ
ฮัลโหล
คืออะไรวะ
พี่เพื่อนโดนเพื่อนโดนเลเวลเก่า
นั่นโดนเลเวลเก่าเหรอ
เออ
เอาไงอะรถเนี้ย
ไม่ขับไปเลยขับไปเลเวลเก่าด้วยไป
ไป
พี่เป็นคนดีจริงๆเอาไปเลยหนึ่งโป้งตีนะเปล่า
ล็อกเลยล็อกเลย
เฮ้ยช่วยเพื่อนด่วน
ไล่ไปไล่ไป ไล่ไป
อันนี้คดีกระท่อมครับ
คนขับลงคนขับหล่นหล่น
ปล่อยเลยพี่ตัวลงปล่อยเลย
ลงกูลงกู
ตัวลงปล่อยพี่ตัวลง
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปตัวนี้อยู่กูหมดแล้วตัวนี้อยู่กูหมดแล้วตัวนี้อยู่กูหมดแล้ว
เอ้าตำรวจนี่หว่าเอ้า
ตาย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 
ใจเย็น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 
นะครับวันไหน
ใจเย็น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 
ใจเย็น
ขอข้าวเลยพี่ผมจะตัดพี่ผมขอข้าว
พี่บอกเบอร์อะไร
ผมกระเป๋าเบอร์836
ไม่มีว่ะไม่มีข้าวอ่ะ วันนี้ไม่มีข้าวอ่ะ
ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง
ได้เย็นเจเคพี่
ใจเย็นใจเย็น อุ้มศพเขาเข้ามาเดียวแล้ว
แหม ผูกสายสิญจน์ข้อมือกันเต็มเลยนะ
อุ้มศพเขาด้วย
รวมกันเก็บกลับมารวมกันเก็บกลับมารวมกัน
ดูไว้เป็นโหลเลย
มันโคตรเร็วเลยที่คันนี้
แล้วมันก็เร็วหมดนะพี่ตำรวจ
ไม่แต่คันนี้มันเร็วกว่านี่เลยเว้ย
พี่โทพี่โท
ฮะ
เรา แล้วตำรวจไปปล้นปะ มันต้องพี่อ่ะ
มึงโดนหลายคดีนะ
มันขโมยไม่ได้ใน
หลายคดีเลยจัดการเลยจัดการเลยตอนนี้
อ๋ออ๋อเรเบลขโมยไม่ได้เรเบลขโมยไม่ได้
เราใครจัดการมึงงั้นเลยใครจัดการ
ใช่เรเบลขโมยไม่ได้
ที่เขาประกาศ
ไอ้เนี่ยโทนี่เหรอ
ครับพี่ไม่มีอะไรเลย
คนขายยาในเมืองเต็มเลย
เท่าไหร่มาเมืองได้ผมจัดให้
เลยจัดการกันเลยอย่างนั้น
เนี่ยพี่ไปลงที่ป่าก็ได้
ผมไม่อยากทำเลยด้วยพี่จริงๆอ่ะพูดตรง
ไอ้งานดำจัดให้พี่หน่อยจัดให้พี่หน่อย
ได้พี่ได้ครับพี่
ว่าเรื่องนั้นอ่ะ
มันพกแค่ที่หมดเลย
แต่เรื่องนั้นบอกทุกแก๊งนะ
ตอนเวลามันเลื่อนยากๆมันทำ
ก็ควรมีรักแชทนะบางถ้าเราจะทำแบบนี้
อ๋อแตกเฉย
อันนี้ไม่มีอะไรออดี้เคลียร์
เฮ้ยเขาเซ็ตแล้วด้วย
คันนี้
เขาเซ็ตแล้วด้วยมึงเตรียมตัวด้วยขวามือเต็มเลยบนเขาอ่ะ
ไปยงบน
เขาเซ็ตแล้วด้วย
ทุกอย่างอยู่ในความสงบสติอารมณ์ไม่มีอะไรเลยพี่
วางโดดด้วยเขาจะเซ็ตแล้วด้วย
เราว่าพวกผมปล้นอยู่อะไรเงี้ย
ไม่แต่ก็ดีนะพี่ผมพูดตรงให้ไปคุยก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร
ใช่แต่ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ก็ดีอ่ะ
ไอ้บ้านช่วยให้หน่อย
ให้สามเราแก๊งให้สามเราอ่ะใส่ชุด
โอ้ย
พี่ตำรวจอยู่ข้างบนนะ
ไหนวะ
นี่ไงขวามือข้างบนนะ
โหยไปตัวนั้นรวยไอตัวนั้นรวยแน่เลยสัตว์ใช่ไหม
ใช่เหรอรวยเหรอ
ล่าสุดอะ
มือ3,000เอง
ใช่เหรอครับหมดรถเราไม่มีอะไรเลย
1-3 ตัวบางเบอร์วันอ่ะ
เล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวปลดแขนให้
เฮีย
พี่เฉินเน็ตครับ
นี่เดี๋ยวมีอะไรเสนอเดี๋ยวพี่ไปคุยข้างนอกเดี๋ยวคุยข้างนอก
ได้
มีล็อกพีกว่าพี่เฉิน
มีเป๋าแบ่งกูไป
519พี่เอามา เล่นเลยเดี๋ยวผมรอปลดแขนให้
เอดีไหม
ไอ้เฮียไม่ได้
นุ๊ก ดีไหมโอเค
มา
เห็นเบคอนปะ
ไม่ตัวนี้
ช่วงเนี่ยผมเพิ่งคุยอะไร
เข้ามาเข้ามา
เขาจะเข้า
เข้า
แม่
มาแล้ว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 
ไอ้แวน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  ตุยหลังปะตุยหลังปะ
ได้
เอารถอยากได้รถอะอยากรถอะ
เล่นเล่นเขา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 เล่นสุดตัวเลยโอ้ยเฮีย
เขาชนแล้วก็ออกให้รถระเบิดก่อน
ลงแล้วเขาลงแล้วออกยิงแล้ว
แถวมาแถวมา รอเล่นนะ
พี่เพื่อนเราตายปะเนี่ยข้างในอ่ะ
ตายข้างนอกระเบิด
อ๋อล้ม
ตายใครโดนแทง
บุกเดียวบุกเดียวบุกเดียว
เฮ้ยโอ้โหเขาล็อกมือตอนเขาสลบเหรอวะ
ล็อกได้พี่ปลดล็อกหน่อยปลดล็อกหน่อย
ได้พี่
ปลดล็อกหน่อยปลดล็อกหน่อยล็อกได้ครับไม่ว่าอะไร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  ไม่ว่าอะไร ไม่ว่าอะไรไม่ว่าอะไร
ไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่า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 
เหรอพี่เลิฟ
ทำพี่ผมไม่เป็นไรหมดตัวเนาะ
เทรอด้วย
โดนแก๊สนะระวัง
ไม่เป็นไร
เฮ้ยพี่ตรงนี้เข้าได้พี่ตรงนี้เข้าได้ตรงนี้เข้าได้ตรงนี้เข้าได้
ไอ้เหี้ยมัน
เข้าหลังได้
เฮ้ยไม่ต้องรีบเลยเว้ยมันก็พลาดมึงรอมึงรอ
ไปเอายาแป๊บนึง ยาไม่พอแน่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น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  แป๊บนึงเฮ้ยเกี้ยงพี่ ที่งัดล้อ
แบ่งมากันด้านในหน่อยดิแบ่งมากันด้านในหน่อยดิเผื่อเขาทะลุมา เฮ้ยเขาเอาเพื่อนแล้วเขาเอาเพื่อนแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อยมันเอาเพื่อนออก
โอ้ย ใครวะ
ได้ขอสักหน่อย
มาอยู่เฉย ไปเล่นไปเล่นไปช่วย
เลย โถไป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 
เฮ้ยผมโดนไอ้สัตว์นี่
โอ้โอ้โอ้
ตำรวจแล้วแข่ง
ป๋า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 
อยู่เฉยลูก ไปเล่น
ไปเล่นกู
บังเดี๋ยวค่อยปล้น
โทษครับตาย
ได้ไปได้ไปได้ไป
ใจเย็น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 
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นอย่าเพิ่งครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่งหิวครับอย่าเพิ่งหิวครับอย่าเพิ่งหิวครับไม่มีอะไรเลยครับตัวนี้ไม่มีอะไรเลยครับ
นิ่งกันหมดเลยนะ
ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ชิคกระดื้อ ชิคกระดื้อ
ใจเย็นครับใจเย็นครับพี่
ใจเย็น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 
เป้าหมายชัดเจนมาก
เข้ามาเกี่ยวเข้ามาก่อนแล้วมึงค่อยปล้นเกี่ยวเข้ามาก่อน
ใจเย็นใจเย็นครับ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เฮียตังค์300ยังไม่ทัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮียโทรศัพท์เครื่องกูยังไม่ได้เลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เกี่ยวเข้ามาเกี่ยวเข้ามาให้หมดเกี่ยวเข้ามา
ไว้300ยังปล้นไม่ทันอ่ะ
อ้าวพี่กูเป็นอะไร ใครทำพี่กู
กูนึกว่าตำรวจไอ้สัตว์ จกซะ
อ๋อจกพี่ด้วย
มีใครโดนล็อกแขนอีกเปล่า มีใครโดนล็อกแขนอีกเปล่า
ขอพี่ศพพี่ตำรวจหน่อยครับ
เอาได้ครับได้ครับ
ครับ
อยากรู้อ่ะ
รถตำรวจมึงงัดเลย
พี่ครับพี่
ใครอยากงัดเลย
พี่ครับพี่
ลงหึมเลยอ่ะ
มาดิไอ้โทนี่กระสุนป่ะ
สวัสดีครับ
มี
มาดิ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 ไอ้บางมาดิบางขึ้นรถกูมาบางขึ้นรถกูมาดิบางขึ้นรถกูมาดิ
อ๋อ
บางขึ้นรถกูมาหน่อย รถกูมาหน่อยขึ้นรถกูมาหน่อยมันมีตำรวจคนนึงอยู่บนรถอ่ะ ขึ้นรถมาหน่อย
กระสุนเหลือ8 นัด
กระสุนเหลือนัดเดียว
ไม่ต้องหือไม่ต้องหือไม่ต้อง
ไม่เขาไม่ใช่ตำรวจเขาไม่ใช่ตำรวจ
น้องพี่อ่ะ
ไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ตำรวจ
ไม่ใช่ค่ะ
โอเคโอเค
แล้วขับรถตำรวจได้ไงอ่ะ
จริงปะเนี่ย
นั่งอยู่บนรถนั่งอยู่บนรถ
แล้วขับรถตำรวจได้ไงลงมา
ก่อนจริงเปล่าลงมา
จะลงดีๆหรือไง
จะลงดีให้ยิงลง
เอาดีหนึ่ง
เร็ว
ไม่เป็นน้องให้เปรมไงคนเนี้ยน้องให้เปรมน้องให้เปรม
เออแล้วทำตัวเลิกลักทำไมวะ
น้องให้เปรมนามสกุลเดียวกันครับพี่
ก็ลงมาตั้งแต่แรกก็จบแล้วจะ
อย่าเพิ่งขึ้น
แล้วอินพี่แล้ว
ขอศพพี่ตลอนะครับ
โอเคตำรวจหมดแล้วใช่ไหมครับหมดแล้วเอาไปเลยครับหมดแล้วเอาไปเลยเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลย
เราไปทำงานเราดีกว่า
ไอ้บัง
บทสอนอแล้ว
กินไม่ผมมา
ครับนอนแล้วเพื่อน
ผมมาไม้นึง
หมดสอนอแล้วใช่ไหม
งัดเลยงัดเลยงัดเลยหมดสอนอแล้ว
เออไม่เรียกด้วยเหรอพี่
กูจังหวะกูจะรีบไปเก็บตังค์ก็เลยแวะหน่อย
กูได้ปูนฟรีด้วยเมื่อกี้
นี่ไงไอ้เฉินไอ้เฉินครับ
เพิ่งนี้กูอยากได้จำนวนตำรวจ
บอกสนุกกี้พอดีเขาบอกว่าเป็นไม่หรอ
พี่กูอยากได้จำนวนตำรวจอ่ะมีตำรวจบ้างกูอยากดูอ่ะดูตำรวจไม่หนึ่งได้ปะ
ก็นี่ตีตำรวจอยู่ด้วย
พี่ดูข้างในพี่ดูข้างในดิ
ไอ้แวน แวน
อ๋ออย่าเพิ่งครับรบกวนหมอวางก่อนตำรวจหมดแล้วจริง
โดดเลยโดดเลยโดด
เอาปะ
โดดเลยตอนนี้ไม่พ้น
ย่าสองไปไหนวะ
ไม่ได้ดึงเวลาครับ
โอ้ เฮ้ยเก็บพี่เก็บของแป๊บนึงไอ้แวนระเบิดไฟ
วางให้หน่อยครับวางให้หน่อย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 ครับขอบคุณครับวางให้หน่อยครับ
พี่บินเดี๋ยวมีอีกรอบหนึ่งฮะ พี่เบน
ว่าไงนะ
เดี๋ยวมีอีกรอบหนึ่งเหรอ
ไม่รู้อ่ะน้อง
เฮ้ยใครอยากกินเบียร์ใครชอบกินเบียร์ไหมครับ
ไอเดอร์เรียกไอเดอร์
นี่1045 1045
มาครับ
แล้วของกูได้มาอย่างเยอะไอ้เหี้ยของเต็มตัวเมื่อกี้
พี่ม้ามี AED ไหม
รู้เป็นเด็กคนได้ไหมเมื่อกี้
เออเมื่อกี้ใครถามวะเออ bandage ปล้นไม่ได้ครับ bandage ปล้นไม่ได้
ขอบคุณครับ
อยู่ไหนวะเฮีย ไปน้อง บางอันนี้บางสั่งนะผมไม่อยากทำอันนี้คุยก่อน
เอออันนี้พี่สั่งผม
โอเค
ฝืนหน่อยแล้วกันด้วย
ได้
ดูกันอย่างแรกเลย
ไปไหนนะ
กู ดูเรื่องดิ